ก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอน วิธี แปลงรูปให้เป็นสีขาวดำและให้ฉากหลังมันดูมืดๆลงนะครับ เหมือนที่ได้เคย ทำไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็เลยนะครับ ก่อนอื่นผมจะแปลงให้เป็นรูปขาวดำก่อนนะครับ ผมคลิกที่ Black and White นะครับ มันก็จะเป็นรูปขาวดำแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ดูไฮไลท์แล้วก็ Shadow มันหน่อยนะครับ คลิกตรงนี้ ไฮไลท์และ Shadow Clipping นะครับ จากนั้นนะครับผมจะ ทำการลดไฮไลท์มันลงเพื่อไม่ให้สีแดงเนี่ยมันมันมีนะครับ หรือว่ามีให้มันน้อยๆนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะให้มันดำลงอีกนิดนึงนะครับ ผมลด black ลงหน่อยนึงนะครับ ลด black ลงหน่อย นะครับ อัด Clarity ไปหน่อยนึงนะครับ Clarity เพิ่ม contrast ภาพนะครับ เพื่อให้มีความเปรียบเทียบต่างสูงนะครับ หลังก็จะได้ดูมืดๆลงหน่อยนะครับ แค่นี้ก็ก็น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวลองลองลด Shadow ลงอีกนะครับ ผมเอาอันนี้ออกนะครับ ผมลด Shadow ลง แล้วก็ดู before และ after นะครับ ก่อนและหลังทำนะครับ เห็นไหมฉากเราก็จะมืดลงแล้วนะครับ แล้วผมเพิ่ม Sharpen นิดนึงนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ Masking มัน ได้แล้วผมขอครอปนิดนึงนะครับ เมื่อครอปแล้วนะครับเห็นได้ว่าฉากหลังมันก็ยังดำไม่ไม่ดำสนิทเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดอยากให้ดำอีกนะครับ ผมจะใช้บัตรนะครับ บัตรนะครับ คลิก Effect สองครั้งเพื่อเป็นการรีเซ็ตนะครับ ผมก็จะลด exposure ลงไปสัก หนึ่งจุดห้า ละกันนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ จากนั้นผมก็จะติ๊กที่ Auto Mask นะครับ เพื่อ ให้มันเ, เลือกพื้นที่เองนะครับ โดย โดย โดยให้มันเลือกข้างหลัง และมันจะไม่โดนละอองน้ำแม้ว่าเราระบายไปแล้วนะครับ มันจะเลือกให้เราอัตโนมัตินะครับ ผมก็จะระบายลงไปในส่วนที่เป็นดินข้างหลังเนี่ยครับ ที่มันยังไม่ดำสนิทเท่าไหร่ นะครับ ผมกด Show Selected Mask Overlay นะครับ ว่าดูซิว่าพื้นที่ไหนที่ผม ได้ระบายไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันมันมันดำ แล้วนะครับ มันดำขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดมันเข้มเกินไปดูมันมันดูมันหลอกตานิดๆเราก็ ลองลองลด exposure มันหน่อยๆนะครับ ให้แบบพอดีพอดีนะครับ ศูนย์จุดแปด ดู before after สิ นะครับ ก็อืมก็ดูเนียนๆตาแล้วนะครับ ลองลด exposure ไปหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค นะครับ ก็ขั้นตอนง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ในการทำภาพ เด็กวิดน้ำนี้ให้มันหลังดำนะครับ ก็ในในในแบบฉบับของผมนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เยี่ยมชมได้ที่เว็บ Chanwity.com นะครับ หรือว่า Facebook ชาญวิทย์หวานเสร็จนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ